ชนะ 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 ตื่นเถอะชนะตื่น
ปลุกมา
เจ้ารีบไปเตรียมม้ากันทกะเอาไว้เดี๋ยวนี้เลยนะ อย่าให้ใครเห็นเจ้าล่ะ แล้วไปพบเราที่หน้าประตูพระราชวังไปเร็ว
พะยะค่ะ
ขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะ จะเสด็จออกจากประตูพระราชวัง พญาวสวัสดีมารก็ปรากฏตัวขึ้น เพราะเกรงว่าจะไม่สามารถใช้อำนาจควบคุมให้เจ้าชายมัวเมา หลงไหลในสิ่งต่างๆได้ต่อไป จึงได้พยายามห้ามปรามไว้ ไม่ให้ออกเดินทาง
<laughs> เจ้าชาย จงกลับเข้าไปในพระราชวังซะเถอะ ข้างในนั้นมีแต่ความงดงามความสุขสบาย อีกเจ็ดวัน ท่านก็จะได้เป็นมหาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ อย่าได้ละทิ้งสิ่งเหล่านี้ไปเลย ข้างนอกนั้นมีแต่ความลำบากต้องทนทุกข์ทรมานและโดดเดี่ยวเดียวดาย
เราไม่ปรารถนาจะเป็นมหาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ เราไม่ปรารถนาทรัพย์สมบัติหรือความสุขสบาย เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ ไม่อาจทำให้ผู้ครอบครองพ้นทุกข์ และไม่อาจทำให้เรา ช่วยเหลือทุกคนที่เรารัก และอาณาประชาราษฎร์ของเราให้พ้นทุกข์จากการแก่การเจ็บการตายไปได้ ท่านจงหลีกทางให้เราไปเสียเถอะ
<laughs> นึกว่าจะรอดพ้นจากอำนาจของเรา ผู้เป็นพญามารไปได้เหรอ เราจะคอยหาโอกาสครอบงำท่าน ด้วยกิเลสตัณหาความโลภโกรธหลงติดตามท่านไปเหมือนกับเงาดูซิว่าใครจะเป็นผู้ชนะ <laughs>
ถึงริมฝั่งน้ำอโนมาแล้ว อยู่ตรงนี้แหละฉันนะ เราขออธิษฐานว่า ถ้าจะได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ขอให้เส้นผม จงลอยอยู่ในอากาศ ถ้าหากทำไม่สำเร็จ ก็ขอให้ตกลงไปยังพื้นดินแห่งนี้
เมื่อทรงโยนพระเกศา ปรากฏว่าพระเกศาลอยอยู่บนอากาศไม่ได้ตกลงมา พระอินทร์ได้นำเอาพระอบแก้วมารองรับแล้วนำไปบรรจุในพระจุลามณีเจดีย์ณดาวดึงส์เทวโลก ส่วนท้าวคติการพรหม ได้นำเครื่องอัฐบริขารมาถวาย และพระองค์ ทรงมอบพระภูษาผ้าทรงให้ ท้าวคติการพรหม จึงนำไปบรรจุในทุสเจดีย์ในพรหมโลก
เจ้าอย่าได้เศร้าโศกเสียใจไปเลยฉันนะ เราทำอย่างนี้ ก็เพื่อค้นหาทางพ้นทุกข์ของมวลมนุษย์ทั้งหลาย เจ้าจงกลับไปทูลพระราชบิดาด้วยว่า เราจะไม่กลับไปยังพระราชวังอีก จนกว่าเราจะแสวงหาความรู้แจ้ง และหนทางแห่งการพ้นทุกข์ได้แล้ว
ฝ่ายม้ากันทกะเกิดความอาลัยสุดจะทนได้ หัวใจแตกสลายขาดใจตายอยู่ตรงนั้น ด้วยอานุภาพแห่งความกตัญญู ส่งผลให้ม้ากันทกะ จุติไปเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อพระองค์เดินจากชนะมาแล้ว ได้ประทับพักแรมอยู่ที่ป่ามะม่วง ไม่ได้เสวยพระกรยาหารตลอดเจ็ดวัน ครั้นถึงวันที่แปด จึงเสด็จออกจากป่ามะม่วง เข้าไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ชาวเมืองทั้งหลายได้เห็นพระองค์แตกต่างจากนักบวชทั่วไป เพราะมีพระสิริโฉมงดงาม บุคลิกสงบเงียบน่าเลื่อมใส
โอ้โ
นั่นนั่นเห็นเห็นไหมนั่
โอ้
ห
นนั่นนั่น
ไหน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 
ช่างงามเหลือเกิน
โอ้เทวดาหรือเปล่านั่นน่ะ
งามมาก ดูพระรูปนั้นสิ โอ้โห
ดูสินั่นน่ะ
ผิว
ผิว
เห็นไหม
พรรณงามเหลือเกินนะ
งดงามเหลืองอลามเปล่งปลั่งน่าดูเลยนะน่ะ
เอามาทางนี้สิดูสิ
ต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่
ต่างพากันชื่นชม และพูดคุยต่อๆกันไปว่า งามเปรียบดั่งเทพจากสวรรค์ เสด็จลงมาปรากฏให้มนุษย์ได้ชม เมื่อบิณฑบาตได้อาหารพอประมาณแล้ว จึงเสด็จกลับ ประทับนั่งพิจารณาอาหารในบาตรที่ผู้คนใส่มาปะปนกันหลายอย่าง จนไม่น่าเสวย
เมื่อก่อน เคยเสวยแต่อาหารที่ปรุงอย่างประณีตและเลิศรส เมื่อออกบวชเป็นบรรพชิต แสวงหาสัจธรรมแล้วจะมัวเลือกอาหารไปทำไมกัน อาหารนี้เป็นเพียงปัจจัยปรุงแต่งเพื่อเลี้ยงชีพเท่านั้น
ฝ่ายพระเจ้าพิมพิสาร กษัตริย์ผู้ครองกรุงราชคฤห์ เมื่อได้รับทราบคำกราบทูลจากราชบุรุษ ที่ให้ติดตามสะกดรอยบรรพชิต ที่ชาวเมืองต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่า มีรูปลักษณะงาม ประหนึ่งเทพยดาแล้ว จึงเสด็จมาทอดพระเนตรด้วยพระองค์เอง ก็ได้เห็นอริยบทอันสงบงดงาม จนเกิดความเลื่อมใส พอได้สนทนาก็ยิ่งทรงปลาบปลื้มพระทัยเป็นอย่างมาก แต่ด้วยยังทรงมีข้อกังขาว่า เจ้าชายสิทธัตถะ คงจะทรงพิพาทกับพระประยูรญาติด้วยเรื่องราชสมบัติ เป็นเหตุให้เสด็จออกบวช จึงเชื้อเชิญให้เสวยราชสมบัติ แต่พระมหาบุรุษทรงปฏิเสธ ด้วยทรงสละราชสมบัติออกบวชครั้งนี้ เพื่อค้นหาทางแห่งการพ้นทุกข์
ท่านมีความมุ่งมั่นเช่นนี้ เราเชื่อว่าท่านจะต้องได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแน่นอน และเมื่อใดที่บรรลุแล้ว ขอให้ได้เสด็จมาแสดงธรรมโปรดเราและชาวกรุงราชคฤห์ด้วยเถิด